โอ้โห โอ้โหไอ้สัตว์ นี่ไง ตายเหี้ย ตายเหี้ย ตายเหี้ยมาดิฟัด ตายสัตว์ โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมดนเลบานอนในเซิร์ฟเวอร์สี่คิงอาชีวะหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เอส นะครับผมก็วันนี้เนี่ยเหมือนมีงานคอนเสิร์ตนะครับผมเข้ามาแล้วเนี่ยผมเห็นมันโพสต์ทวิตกันนะพวกเด็กช่างอะว่าแบบมันอยู่งานคอนเสิร์ตแบบใครเฟี้ยวใครฟ้าวใส่เวิร์ดดำเวิร์ดแดงเนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ก็อยู่งานคอนเสิร์ต มึงเห็นไหมถึงมันจะหนวดติ๋มถึงมันจะดูโง่เขลาอะแต่มันอยู่งานคอนเสิร์ตถือว่าเฟี้ยวเย็ดแน่ไอ้นี่เด็กชื่นแต่หน้ามันแก่ไปหน่อยเนี่ยเย็ดแม่มันเมโลเด็กอินไหวฟาดไอ้เช่นนี่ชื่นไอ้เช่นนี่เหมือนจะลงบ่อยนะเนี่ยเย็ดแม่เด็กอินเยอะนะครับผมงานคอนเสิร์ตน่าจะอยู่แถวทะเลทรายมั้งนี่ทะเลไม่ใช่ทะเลทรายดิ แถวทะเลเดียวอะเฮียทะเลเกาะสวรรค์หาดสวรรค์อะไรก็ไม่รู้นะผมผมเพิ่งเข้ามาแล้วก็ขโมยรถคันนี้มาแล้วก็มาเปิดคลิปตรงนี้เลยนะคนดูไปผมว่าเดี๋ยวเราอะไปคอนเสิร์ตกันเลย เอาไอ้เฮียแม่งแอดมินสั่งแยกโอ้โหอะไรมา โอ้ยโดนเซ็งมาไม่ทันคอนเสิร์ตไอ้เฮียเหลือตัวแดงไปคอนเสิร์ตว่าตัวแดง ถามไม่ตอบไอ้สัตว์ตายซะมึงอู้นุ่งไงเด็กแม่งกำลังเล่นกันเลย เชี่ยมึงเอ้ยอันนี้เด็กกระหนกนี่ว่ะ ใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยโอติอ่ะโอติขึ้นมาเพื่อน
เชี่ยแม่งกูโดนยับ
ไอ้เชี่ยเอาคอนเสิร์ตมันจัดแล้วเหรอวะเพื่อน
รออะไรแม่งใส่กันสุดเลย
เฮ้ยแดกนมผงไม่ได้ดมเคมันบอกเงี้ย เฮ้ยมึงดูเด็กบูดิมึงดูเด็กบูดิ
มันมาจัดมาจริง
ล่วงไอ้สัตว์เด็กบูล่วง ไอ้เชี่ยมันมีแต่แบบไม่ใช่โรงเรียนเราตรงเนี้ยมีแต่พวกบูอ่ะเอาตีมึงเอาเลยเหรอเพื่อนเอาดิ เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเมื่อกี้ประเทศมันแตกคือตอนเนี้ยผมกำลังผมเพิ่งกลับเข้ามานะครับคนอื่นมันกลับเข้ามาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นพวกดงเด็กชื่นนะครับเนี่ยพวกเด็กชื่นเฮียแล้วก็มีพวกปัญญาอ่อน พวกเด็กบูเด็กบูแยกสองฝั่งแยกตรงนี้กับตรงนี้ นะครับทุกคนไปเดี๋ยวผมไปดงกระหนกเลยเฮ้ยสัตว์มึงเต้นเหยียบตีนเพื่อนกูไอ้เหี้ย
เพื่อนกูไอ้เหี้ย
เอาเพื่อนมึงเหรอไอ้สัตว์หัวโล้นกูนึกว่าเนนคำ
โดนพี่โดน
ว่าไงน้องชายพี่
เออ ผมผมบอกให้บอกทักทักแชทพี่ไปแล้ว บอกว่าอยากให้ทำคลิปแบบนี้แหละช็อกช็อก
เฮ้ยเอาดี
ได้ทำจนได้จริงๆอยาก
ฮัลโหลพี่โดนพี่
ว่าไงน้องชายพี่
สวัสดีครับ
ไอ้หย่อยไม่อยู่เหรอวะวันเนี้ย
พี่หย่อยไปไปจังหวัด ต่างจังหวัด
โอ้ยเอ้ยเข้าใจแหละว่าสงกรานต์อ่ะเนาะ
สวัสดีครับพี่ดน
สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับพี่ชาย
ดีใจมากเลยอ่ะพี่โดนอ่านแชทผมอ่ะ
เฮ้ยต่อยไหมไอ้ฟาดต่อยไหมอ่ะเดี๋ยวกูซัดแม่งอ่ะ
โคตรดีใจพี่โดนอ่านแชทผมอ่ะเอ้ยอยากเอ้ยอยากอยากเกิดก็
เฮ้ยอยากเปิดก็เปิดมาว่ะ
เฮ้ยเด็กเด็กอินในสัตว์มาเฮียอะไรแถวถิ่นกูไอ้เฮียเด็กอิน
เปิดมาว่ะ ไอพี่เอาเลยเขาจะเอาเลยพี่
คือมึงจะเอาใช่ไหมสัตว์คือมึงจะเอาใช่ไหม
พี่เขาบอกให้เอาเลย
ไอ้สัตว์เอาเลยอ่ะเอาเลยแล้วรอเฮียอะไรอยากเกิดก็เปิดมามันบอกอ่ะ มึงมาดิสัตว์เด็กอินไอ้เฮีย
เฮ้ยโดนสวัสดีเพื่อนโดนเลยมาดิ
สวัสดีเออสวัสดีเพื่อน
ทำพี่กูเหรอไอ้เหี้ย
สวัสดีเพื่อน
มึงก็เปิดมาดิก็ตายไปดิสัตว์
ทำพี่กูเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยโอ้โหโหมึงดูขวานที่ขวานโคตรแรงไอ้เหี้ยกูขอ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 ปั๊มยาก่อนแล้วกูแบบแอบใส่เกาะในนี้ก่อนคนดูกูชิวกูชิวกูบอกก่อนกูชิว เฮ้ยสัตว์แล้วมึงใช้ขวานมึงโกงเขาไหนเหี้ยขวานแม่งอย่างแรงเลย
เชื่อในแก๊งแล้วกูก็เชื่อในเพื่อนที่บอกให้เชื่อในแบงค์แล้วแต่จะเชื่อไม่เชื่อพวกกูออกเดินทางเหมือนโจรสลัดโกดิโลเจอร์และที่เดินนำทัพแก๊งกูคืออ้วนโอเวอร์
ชุบก็เหี้ยแล้วน้อง โอ้โหเหี้ยขวานแม่งแรงจัดไอ้สัตว์ขวานแม่งแรงจัด
พร้อมจะชนและกูก็พร้อมปะทะ
ไอ้เหี้ยไปแล้วจ้า
แพ้ไม่พร้อมพวกกูพร้อมชนะ
ใครจะอยู่ก็อยู่ไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้วกูไปแล้วไอ้สัตว์ไม่เอาหรอกขวานอ่ะ
แค่ไม่กี่หมัดพวกมึงก็ลองสละและแก๊งไหนที่ว่าเจ๋งกูอยากลองชะมัดเลยไอ้เหี้ย
ก็มาดิสัตว์ ปังกูโจรสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยและแหละไอ้สัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
สัตว์เอาดิ เด็กบู
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
ตายเหี้ยเด็กบูเฮ้ยปล่อยปล่อยเดี๋ยวตัวชุบเวง
ก็มาดิสัตว์กูโจรสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยและแหละไอ้สัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
ไม่ต้องงงไอ้สัตว์ไม่ต้องกรีดกูไม่ได้กรีดขนาดนั้นไอ้เหี้ยเอามาดิ
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
ตายเหี้ย
พวกกูเดินทางมาสองปีมึงไม่ต้องถามและไม่ต้องหาเชื่อกูไปดูในวอร์ซิตี้แกงกูไม่เก่งแต่ภาคสนามดูดอลลาร์และภาคสยายพวกกูจะข้ามไม่ว่าที่ไหนขอบคุณพี่ดำที่เคยกำชับจะล้มแค่ไหนยังไม่เคยบอกให้พวกมึงถอยผ่านหนาวและบาดขมกูเคยตกต่ำไปเหยียบดินตอนนี้กูบินมันอย่างหงพวกกูไม่เคยจนเงินไม่ขาดกระสุนพวกกูมาพร้อมกับดาบและศาสตร์ของกูมันคือครอบครัวขึ้นชื่อโอเวอร์ทุกอุปสรรคพวกกูจะฝ่ากูเงียบและอยู่เงียบๆไม่ชอบและเสือกวนเข้ามาตีนเรื่องฟ้ามึงไม่ต้องห่วงยังแม่พวกกูไม่เหลือและเหลือจริงไม่สนใจใครจะเป็นเหนือแต่กูนี่แหละอยู่เหนือคิงดัมเรื่องปากฉลามยังไม่เคยพลาดจบลงไม่เหลือทีมยัดแม่
ตายซะมึงไอ้สัตว์ ไม่ต้องเกิดไอ้เหี้ยงานเนี้ยคุมเอง บอกแล้วชักชัดช็อกไปเอ้ยแล้วมันซ้ำศพ ไอ้เหี้ยบังไอ้สัตว์มึงเอาไอ้เหี้ยบังนี่ไอ้เหี้ยบังอ่ะไอ้เหี้ยบังอ่ะ ควายหน้ามึงไอ้สัตว์บัง โอ้ยไอ้สัตว์แม่งยิงหัวกูไอ้เหี้ย เอ้ยมันเอากูมันเอากูมันเอากูเพื่อนมันเอากูมันเอากู มึงเอามันดิมึงเอามันดิมึงเอามันดิเออขวานขวานปักเลยโอตีเอาเลย
ก็มาดิสัตว์กูโจรสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยและแหละไอ้สัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
โอ้ยสัตว์ประชาชื่นก็เอางานนี้แม่งเอากันทุกโรงเรียนอ่ะ
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
โอ้โหไอสัตว์นัวจัดนัวจัดกูขอออกวงนัวก่อนได้ไหมเพื่อน
ก็มาดิสัตว์กูโจรสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยและแหละไอ้สัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
มานี่ดิมึงอ่ะ นี่ไงสัตว์โอ้โหงานนี้กูเก็บเยอะจัดเลยเนี่ย
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่อยากมีปัญหาเหรออยู่กันเฉยๆไม่เป็นสงสัยพวกมึงแม่งอยากไปหาหมอกูน็อกพวกมึงง่ายๆกูไม่จำเป็นจะต้องไปหาของโอเวอร์พวกกูกำชัยและฉลองติดเรื่องมาแล้วต้องสนองไอ้พวกขี้กากมึงอย่ามาหาสอนยิงเข้ากลางกระบาล
บอกเลยวงนัวกูออกจัดอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ตัววายสัตว์ใช้เซิร์ฟสิงคโปร์เล่นหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยสัตว์หลบไม่พ้น นี่ไงสัตว์ เฮ้ย หลบก่อน หลบโอ้โหไอ้เหี้ยขวานมาขวานซิ่งมาไอ้เหี้ย
สติต้องคานมากราบ แม่ง ประธานมาเปิดพี่ของมึงไปตามมาเหอะพวกมึงไม่น่ารำคาญไม่ถูกโฉลกไม่ตรงฉลากเพราะที่กูเห็นมึงพากกันมาไม่เห็นมีเชี่ยอะไรตรงประกาศจะงัดเอาให้คมเลยกูก็แทงด้วยปากฉลามเหยียบหน้าพวกมึงและเหยียให้จมซาตานในเลือดกูมันอยากอาหารพวกมึงเป็นควยเลยกูอยากจะถามสักข้อหนึ่งหรือว่าพวกมึงอยากจะสาจะสั่งที่แก๊งโอเวอร์เคยล่อมึงไม่ต้องหวาดกลัวนี่เป็นคนกันเองเหยียดแม่เดี๋ยวก็ชนกระเด็นมึงจะไปดื้อที่ไหนได้ขนาดแค่เดินพวกมึงยังเซไม่ต้องบ่ายเบี่ยงขอไปตรงประเด็นเดี๋ยวเลือดกระสาดกระเซ็นพวกกูได้หมดยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าเกิดพวกมึงนั้นอยากจะเช็คไอหัวกะโหลกเป็นสัญลักษณ์พวกกูไม่มีหรอกงานขาวใส่สูทสีดำทมินคงไม่ต้องถามเรื่องความเก่าพวกกูเดินมาด้วยตัวเองไม่ตามใครไม่ตามเขาทุกพื้นที่ของวอซิตี้ไม่นานพวกกูคงตามเหมาพวกกูไม่มีความเหงาว่าพวกกูมีแต่ครอบครัวกูคิดว่ามึงไม่ควรมอบสายตาที่ชอบยวนเดี๋ยวได้แดกตีนแบบสมใจถ้าหากว่ามึงมันชอบกวนโอวีอาร์ล้อมไว้หมดแล้วมึงลองมองรอบๆตัวเด็ก
ไอ้เหี้ยขวานซิ่งมากูไปแล้วจ้าไอ้เหี้ยขวานซิ่งโคตรน่ากลัว ไอ้เหี้ยขวานซิ่งแม่งน่ากลัวจ้าไอ้เหี้ย มาดิสัตว์มึงมาเดี่ยวกูบนรถดิเหี้ย โอ้โหเอาไม้ไปบอลมาเดี่ยวกูเลยเหรอ โดนกูสวนไปดิเหี้ย อุ้ยเหี้ยกูไปแล้ว ตัวปืนไหนสัตว์ มึงนี่หลายรอบแล้วไอ้เหี้ยยิงกู นี่ไง นี่ไงสัตว์โคตรมันอ่ะ เหี้ยคนดู โย่ หมอสุนินไหนสัตว์มึงโย่ไม่หยุดเนี่ย หึ กูแทงไม่ยั้งเหมือนกันอ่ะ
ก็มาดิสัตว์กูโจรสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยและไอ้สัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
โดนกูสวนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหมีมึงทำกูลงคอไว้สัตว์ฮะ
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
แล้วมึงคุยไอ้เหี้ยหมีไอ้สัตว์มาดิ
ก็มาดิสัตว์กูโจรสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยและไอ้สัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
นี่ไง นี่ไงไอ้เหี้ยหมี
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
ร้อนเหี้ยอะไรสัตว์
สูตรดำที่พวกกูพากันสวมใส่กูผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาสองปีพวกกูไม่ยอมใครและแม้สถานการณ์ข้างหน้าเป็นรองแต่แน่นอนพวกกูไม่ยอมตายในวอลซิตี้กับใครก็ได้สัตว์กูไม่อยากพูดมากเดินมาแล้วหลบตาอย่าเสือกนินทาไปพูดภาพในเฮีย
โดนกูสวนไปดิเหี้ย อุ้ยเชี่ยจะตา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 ย
สัตว์
ไอ้เหี้ย กูจะตายกูจะตายกูจะตาย
โอเวอร์กูเนี่ยของจริงแพ็คแต่ของดีแม้มาสองปีกูแน่ให้มึงเข้ามาให้มึงเข้ามาเข้ามาทีเดียวเลยสองตีโดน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 กูแดกเป็นสมองลิงและพวกมึงก้มก้มก้มคันเข้ามาอยู่ที่สองตีกูทำสงครามอยู่วอซิตี้ให้มึงเลือกมาจะปืนหรือมีดหน้ามึงตอนมาจะซึมหรือซีดเด็กไหนกันเก่าจะตึงหรือพี่และมึงก็รู้ว่ากูโอเวอร์มึงจะมาหมู่หรือจะโซโล่แค่หัวกะโหลกมันคือโลโก้
เหี้ยอะไรไอ้สัตว์ โอ้ โอ้คนดูกูหนีแล้วไอ้เหี้ยกูจะตายเนาะ ไปแล้วจ้าอยู่ไม่ไล่เหมือนกันจ้า ไอ้เหี้ยแม่งโอ้โหคอนเสิร์ตโคตรเดือดกระหนกจะหมดแล้วเนี่ย
ไอสัตว์ไม่ต้องโชว์โง่เหี้ยดำบอกให้กูปลูกสัตว์ไอ้แก๊งไหนที่เก่าไม่จริงถือว่าขอร้องให้หุบปากไปถามไอ้พวกแก๊งไหนที่เคยมาแพ้กันอุกอาจและแน่นอนของยังไม่ถึงก็เพราะว่าแก๊งกูสุดจัดและเพราะว่าแก๊งกูสุดจัดทำทรงกูหยุดใจแม้ต้องเสียเงินกองโตแต่พวกกูโปกูขุดไหมไอ้ที่มึงบอกว่าเจ๋งที่บอกว่าโตมันสุดไกลไม่ต้องรีบนะน้องๆพวกพี่พร้อมจะบุกใส่พวกมึงเตรียมแล้วศึกใหญ่โอเวอร์
โรงเรียนกูจะหมดไอ้เหี้ยทุกคน ตายซะมึง อุ้ยไอ้เหี้ยกูโดนแทงหลัง กูจะตายจะตายเกาะหมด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  กูหนี ตายซะมึงไอ้สัตว์ตัวชุบอ่ะไอ้สัตว์มาดิเหี้ย
ปังก็มาดิสัตว์กูโจรสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยและไอ้สัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
กูเอาอยู่กูเอาอยู่กูเอาอยู่น้องกูเอาอยู่กูเอามันแน่
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
ก็มาดิสัตว์กูโจรสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยและไอ้สัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
บูมาเลยน้อง ตายซะเหี้ยหมี
ไอ้สัตว์
เกิดมาโง่งี้ไม่น่าเกิดมาเลยมึง น้องสาวครับขอแทงหน่อยครับผม อุ้ยกูโดนสาวแทงไอ้เหี้ยสาวสองแทงกู โอ้โห โอ้โห โอ้โหไอ้สัตว์ นี่ไง
ไอ้ไอ้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนใน
ตายเหี้ย
พวกกูเสียไม่ได้อย่าคิดจะเทียบรัศมีสัตว์เดี๋ยวพวก
ตายเหี้ยมาดิฟัด
ทุกชิ้นคือมึงต้องวางอะไม่สนว่ามึงเป็นใครมึงจำเอาไว้กูตอนตีไอ้สัตว์แล้ว
ตายสัตว์
มันทำให้พวกมึงช็อกดิและมือขวาคือสายฟ้านี่คือไอ้คนที่พวกมึงกลัวเกรงถ้าห้าวในถิ่นกูเดี๋ยวหน้ามึงกูเข้าไปลัวเองและในซัมเดย์พวกกูไม่สนว่าใครใหญ่ก็เพราะ
เอื้อเอื้อ ไอ้เหี้ยโคตรเดือดคนดูโคตรเดือดเดือดจริงไอ้เหี้ยมันจัดไอ้สัตว์โกบังชาดเลยเชี่ยโอเคครับคนดูคือตอนเนี้ยมันเล่นกันแบบมึงดูดิไอ้เหี้ยมันเล่นกันไม่จบไม่สิ้นเว้ยมึงโอ้โหไอ้เหี้ยมันมาทางกูอีกแล้วกูกูถอดช็อปแล้วนะครับคนดูอ๋องานจบแล้วงานจบแล้วแยกย้ายกลับโรงเรียนเจอกันที่โรงเรียนโอเคแยกย้ายแยกย้ายแยกย้ายกลับแยกย้ายกลับ แต่ก่อนกลับก่อนกลับกูก็ขอจักหน่อยแล้วกันว่า โอตีโทษเพื่อน
เล่นแม่งเล่นแม่ง
ไปนี่พี่ดอน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันตายมันตายมันตายเอามันได้สัตว์ นี่ไงประธานมันไหนเหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูตีแม่งเลยสัตว์เฮ้ยกลับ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 โรงเรียนกลับโรงเรียนเฮ้ยกลับโรงเรียนนะไอ้สัตว์เฮ้ยเอาไม่แม่งไม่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 แยกไอ้สัตว์นี่ไม่แยกไอ้เหี้ยนี่ไม่แยกตายตายมันตาย
กูมาชุบเพื่อนกลับโรงเรียน
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ย ตายไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
หลังขาดเลยสัตว์
ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันไม่แยกอะ
ไม่กูมึงไม่แยกน้ำให้กูเลยกูเดินมา
ไอ้เหี้ยไปไปเดี๋ยวเจอกันหน้าโรงเรียนดีกว่ามั้งเฮ้ยอินไอ้สัตว์จบงานเอากูหน่อยป้ามึงอะ
ได้เดี๋ยวมาหาด้วยนะครับ
รอเหี้ยอะไรเดี๋ยวกูไปแน่สัตว์ไอ้เหี้ยโรงเรียนกูคันเอานู่นนู่นคันนู้นคันนู้นคันนู้นสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
เอาเงินเปล่าเอาเงินเปล่า
เฮ้ยมีเป็นล้านไอ้สัตว์
เอาเงินเปล่า
มีเป็นล้านแล้วไอ้เหี้ย
โหอยากให้แสนว่ะ
เฮ้ยไปไปกลับกลับกลับไป reset ที่โรงเรียนเดี๋ยวกูพาไปบุกอินไปเปล่า
ได้ได้ไปดิไปดิ
ไปดิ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 
ไปดิ
ไปไป
ไปไปไปเดี๋ยวไปโรงเรียนไปเตรียมตัวเตรียมตัวที่โรงเรียนแล้วเดี๋ยวเราไปบุกอินต่อโอเคไหมน้อง
โอเคเลยพี่ชาย
เดี๋ยวแม่งจริงเดี๋ยวแม่งจริง
เออเอาแม่งเลยสัตว์พวกเหี้ยเนี่ยมันต้องโดนแล้วหย่อยไม่อยู่วะเอาติวันเนี้ยเพื่อน
ไอเดี๋ยวมาเดี๋ยวมามั่ง
เฮ้ยมึงลงมานั่งล่างดีดิสัตว์ก็โดนล่ำหรอก
เหลือแต่ออฟว่ะ
พี่พี่พี่ขึ้นขึ้นมาดีๆเถอะพี่ถงพี่ถง
เออเออขึ้นดีๆเถอะไอ้โถงไอ้โถง
พี่ถง
ไอ้ดอน
ว่าไงเพื่อน
เหลือแต่ออฟคนเดียวตอนเนี้ย
เออไอ้เหี้ยเหลือแต่ไอ้โอติเนี่ย
ไอ้ดอนไอ้ดอนอ่อน
อ่อนก็เหี้ยละไปกลับโรงเรียนเราพวกมึงพวกมึงมีเลือดมีมีมีเลือดกันป่ะเนี่ย
มีมี
ถ้ามีถ้ามีเราไปดักที่เล่นอินแม่งที่โรงเรียนแม่งเลยไหมไปแอบแล้วก็เดี๋ยวมันกลับโรงเรียนอ่ะ ไม่ต้องตัวหลุดไม่เพื่อนเราเราไปโรงเรียนมันเลยอ่ะแล้วเราก็แอบอยู่ในโรงเรียนมันอ่ะไปป่ะ
ไป
ไปดิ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 เดี๋ยวโรงเรียนแม่งใกล้ๆเลยเนี่ยเอาดิ
เดี๋ยวกูยิงให้กูยิงให้
เออมึงมีปืนเหรอเพื่อน
มีมี
เอาดิฟาด
มีมีขวานกับปืนอ่ะ
ผมก็มีปืนฉีดน้ำ
จัดว่าเด็ดปืนฉีดน้ำที่อะไรมันเลยสงกรานต์แล้วน้องชาย ไอเวนปืนฉีดน้ำพ่อ
ไหลไง
ไหลไอ้เหี้ยแล้วไอ้สัตว์
ไอ้โดนของกระสุนปืนหน่อยโดน
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงกระสุนปืนไม่มีเลยว่ะเพื่อนจริงๆนั่นไงโรงเรียนมันมีอยู่ตัวเดียวอ่ะ เอาแม่งดิสัตว์ ไอ้เหี้ยถล่มแม่งเลย นี่ไงสัตว์ เพื่อนมึงเล่นกูไว้ในงานเยอะใช่ไหมไอ้เหี้ย
โดนระเบิดดิวะ
เฮ้ยไปแอบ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 แอบเลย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 แอบแอบแอบหาที่แอบหาที่แอบแอบข้างบนแอบข้างบนเพื่อนแอบข้างบนจะได้มองเห็นมัน แอบบนแอบบนแอบบนมาตรงนี้
แอบไหนแอบไหน
ใช่เหรอมันจะเอากูเหรอ
ใช่
ไม่ไม่มันนะคิดแบบเราเพื่อนมันมันก็มาดักเราโรงเรียนที่โรงเรียนเราเหมือนกัน
เฮ้ยไอสัตว์เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราถ่ายรูปแล้วเพื่อนเราถ่ายรูปแล้ว มึงดูดิมึงดูในทวิตดิ
แล้วหัวโล้น
เร็วดูไอ้เหี้ยโคตรหยามมาเอาพระมาบุกโรงเรียนอ่ะ
เฮ้ยพี่เด็กชื่อเด็กชื่อซ้ายได้ซ้าย
มาเหรอวะเด็กชื่อมาเหรอวะไอสัตว์ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยเบิกรถอยู่
ล่วงไอสัตว์ ปล่อยปล่อยปล่อยมันกลับไปปล่อยมันกลับไปปล่อยมันกลับไป สงสารมันไอ้เหี้ยมาคนเดียวเอง
มึงมากระสาวมึงแดกน้ำให้ชื่นใจนะหรอ
เออมาคนเดียวเมื่อไหร่แดกส้นตีนพวกกูนะเว้ยเหี้ยข้างล่างอ่ะ
เออเพื่อจอก
เหี้ย
มาหญิงว่ะโดนมาหญิง
เฮ้ยเฮ้ยมันชูนิ้วอะไรวะมึงดูดิชูนิ้วอะไรฮะชูนิ้วอะไร มากระหญิงแดกน้ำไม่ชื่นใจสัตว์
แต่มึงมาคนเดียวเมื่อไหร่อ่ะมึงแดกส้นตีนพวกกู
เย้
เดินไปเอาแม่งเลยไหมล่ะ
เฮ้ยเอางั้นเหรอ
ช่วยครับเดี๋ยวผมช่วยครับ
ใกล้ๆเอง อยู่ที่ใจไว้ของพวกเนี้ยเพื่อน
กระโดดไปเลย
เฮ้ยมาแล้ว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 น่ะ เฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์มันเห็นเราแล้วไอ้เหี้ยลงเอาแม่งเลย ไอโอตีไอสัตว์งานนี้เดี๋ยวกูให้มึงเฉิดเพื่อน
ไม่ ไม่มาแล้ว
รอเหี้ยอะไรเอาแม่งเลยสัตว์มาเลยเหี้ยเอามาเลยเอามาเลยเอาเลย เอามาเลยเอามาเลยล่วงไอ้สัตว์เอาดิ เอามาได้หมดเอามาได้หมด ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยกูยิงเพื่อนไอ้สัตว์ โอตีโอตีช่วยด้วยโอตีโอตีโอตีหมายมันไล่กูโอตีหมายมันไล่กู เอื้อไอโอตีเอื้อ ไอ้เหี้ยกูตาย ไอ้เหี้ย โอตีชุบกูโอตีสวยเพื่อน สวยไอโอตีชุบกูเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราไม่เล่นกันเองเพื่อน สวยโอตีเพื่อน love กู ขอบคุณที่โอตีที่อยู่เคียงข้างกูเอามันได้หมดเลย เอามันดิสัตว์ เอามันได้หมดเลย เหี้ยหมดยังวะ ยังไม่หมดเลยยังไม่หมดเลยยังมีหัวหมาอยู่เลย หัวควายเหี้ยอะไรก็มาเลยไอ้สัตว์เอามันดิเออ เอาขวานกระแทกแม่งเลย หมดยังวะ
สวัสดีน้องชาย
โอ้โหมึงมึงมึงเอามึงมึงเอามึง
ยังไม่เห็นกันยังไม่เห็นพวกนายเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่โรงเรียนไหนเนี่ย
คนเนี่ย กูยังงงเลยเนี่ยก็
เอาแม่งดิสัตว์หมดแล้วมั้งเฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดเหลือคนนึงเหลือคนนึงชุบเพื่อนไหนสัตว์ชุบเพื่อนเหรอ เอามาดิกระทืบมันดิ ไอ้สัตว์ เอาแม่งให้หมดเลยเหี้ยในงานเต้นเหยียบตีนกู เฮียเฮ้ยไอสัตว์กูนึกว่าไอ้เฮียแม่งเป็นศพไอ้เฮีย แม่งเด้ง เฮีย
หมดหมดหมด
โอเคไปไปไปกลับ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 เว้ยกลับกลับ
ไปบูไหมประธาน
ไปไหมล่ะไปไหมล่ะไปไหมล่ะ
หิวอ่ะ ประธานมันหิวในทวิตอ่ะ
เฮ้ยมีลง
ไปไหมล่ะไปไหมล่ะไปบูไหมล่ะไปดิไปดิไปดิเอารถไปดิเอารถไปดิไปดิ
ไหวยังไงก็ไหว
กูว่าไหวว่ะ
แต่ว่ารถเราไม่น่าไหวนะเพื่อน
เขาห้ามอีโมคู่ปะ
เขาห้ามอีโมคู่ไอ้เหี้ยอีโมคู่ไม่ได้โดนแบนอ่ะ
แต่รถเราไม่น่าไหวนะเอาเฮ้ย
รถไม่ไหวเดี๋ยวก็วิ่งไปแม่งเลยไม่น่าจะถึงอยู่แล้วเนี่ย ลงเลยไหม
คนไหวรถไม่ไหว
เออคนไหวรถไม่ไหวอ่ะ
โดนลงแม่งเลย
กูว่าลงแม่งเลย
ลงลงโดนระวังโดน
เออวิ่ง
เฮียเอาแม่งเลยสัตว์ ให้มันรู้ไปเลยว่าดำหรือแดงใช่ไหมเขาตีเพื่อน
กนกเว้ยเฮีย
กนกเว้ย
เออ เดี๋ยวยิง
ทิกแท็กโท
เออ ทิกแคทแต่รู้จักปะ
คิดแคทไอ้เหี้ยอะไรสัก
เออเดี๋ยวเอาแม่งจริงเดี๋ยวแม่งจริง
นั่นไงสัตว์รถบัสแม่งอยู่หน้าบูพอดีเลยเพื่อน ให้มันรู้ไปเลยว่าหมูหรือไก่เหี้ย
กนกแม่งมาเต็มอยู่แล้ว
รอเหี้ยอะไรอ่ะกนกพายุมาเต็มมางานเนี้ย
เต็มระบบวันเนี้ย
เต็มระบบนะจบโอซีเลย
ด้วยแล้ววิ่งมาด้วยเรื่องของเรื่อง
อย่าอย่าบอกนะเลือนเลือนชนหายหายหายหมดตี้นะเลือนชนเกาะ เลือนชนหายทั้งเกาะทั้งคนนะ
ไม่เคยเห็นไบค์ฟอร์เรสเหรอ
เฮ้ยสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์มึงเห็นบูไหมน่ะไอ้เหี้ย ล่วงไอสัตว์เอาดิ เอากับแม่งเลยยิง ล่วงไอ้ฟัดเอามาเลย เอามันน้องเอามัน ตัดคนละสีเสื้อ เอามาดิเออ เอามาดิตัดเหี้ยบู มึงอะปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ปล่อยปล่อยปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกูตายไปดิเหี้ย จะลงไปในอ่างทำเหี้ยอะไรลุกขึ้นมา ไอ้เหี้ย หมดเอาไว้สัตว์ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาเพื่อนหวยสัตว์ เอาดิ ชื่อมันดีสัตว์ที่ปอกแดงเนี่ย เอาไปดิเชี่ยปอกแดงตายสัตว์เหี้ยหมดแล้ว
กระหนกนั้นบาง
ที่ไม่มีคนช่วยผมเลยอ่ะ
ไปชื่นต่อแม่งเลยไหมอ่ะ
เดินฟอร์แดสต่อ
เออเอารถแม่งไปเลย
ชื่นชื่นชื่นต่อเลยชื่นต่อเลย
ต่อเลยต่อเลยต่อชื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 ่อเลย
เฮ้ยวันนี้
สัตว์ล่องหมดล่องหมดไอ้เหี้ยวันนี้แค่ล่องหมดแค่นั้นแหละ
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยเพื่อนกูมือ
ขึ้นดีๆเฮีย เดี๋ยวก็ตก
เอ้ยวันนึงครับ
เอาแล้วเพื่อนกูโลแบ็ก
นี่ไงไอสัตว์ว่าเราไม่ต้อง ไปแล้วมั้งไม้ถึงที่ขนาดเนี้ย ปล่อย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 มันไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเอาที่โรงเรียนมันโอตีโอตียาโอตียา ให้มันให้มันไปหาเพื่อนมันให้มันไปหาเพื่อนมัน ให้โอกาสมันไปหาเพื่อนดิ
เราเราไปเอาที่โรงเรียนเลย
เออไปเอาลูกน้องมาที่โรงเรียนไอ้เชี่ยนี่ปอกแดงแว้นมันวันอ่ะ ล่วงกันนะปอกแดงล่วงกันนะไอ้สัตว์โดนกูยิงอ่ะ
ไปไป เก็บสามโรงเรียนเลยเว้ย
ล่วง
แต่โรงเรียนโรงเรียนกูไม่ไม่ต้องถึงประธานด้วย
รออะไรอ่ะ
นี้เราล่องเว้ย
ลองลองลอง เก็บโรงเรียนอ่ะ
เก็บไปสองโรงเรียนละ
เอ้ยอินเหรออะไรอ่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยเด็กคนทำงานไรสัตว์ไม่เรียนไรไอ้เหี้ยใส่สูทขนาดนั้น
ใส่สูทผูกไทยแล้ว
เออใส่สูทผูกไทยว่าได้แม่นมือนี่มันเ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 น โรงเรียนไหนไว้ฟาด
วอเอเอเอวอเอเอเอ
วอไปเด้ไปเด้ไปจอลายแด
วอเอเอเอวอเอเอเอ
ไอ้เหี้ยโรงเรียนสุดท้ายเอาแม่งมันมาเลยป่ะโอติ
เออเดี๋ยวเอาแม่งจริง เอาแม่งสุดเอาแม่งสุด
เอาดิซัด ไอ้เหี้ยกูมาแล้วเว้ย มาดิซัด ฟังเพลงเหี้ยอะไร เอื้อ เหี้ยโอ้ยครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูจนจบก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะผมคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็เม้นไว้นะครับผมก็วันนี้มาล่องสนุกมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปละเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ